ตัวอย่าง 4.30 นะครับ จงใช้การทดสอบโดยการเปรียบเทียบนะ comparison test นะครับ แสดงว่าอนุกรมตัวนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับ ไอตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่า ลำดับเนี้ยนะครับ เศษ1ส่วน2 k ยกกำลัง2ลบ k นี่ ตัวนี้จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน2 k ยกกำลัง2ลบ k ยกกำลัง2นะครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรนะเพราะว่า ไอ้ k 2ตัวนี้เห็นไหม k กำลัง1มันก็ต้องน้อยกว่า k กำลัง2เห็นไหม ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ย มันก็ต้องมากกว่าไอ้ตัวนี้ พอตัวส่วนไอ้นี่มันมากกว่านี่นะครับดังนั้นตัวเศษส่วนของด้านเนี้ยมันเลยน้อยกว่าหรือเท่ากับไอ้ตัวนี้นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ k กำลัง2ใช่ไหมเพราะว่านี้เป็น 2k กำลัง2แล้วก็ลบด้วย k กำลัง2ค่าที่ได้มันเลยมีค่าเท่ากับ k กำลัง2นะครับ ตัวนี้เป็นจริงสำหรับทุกๆ k ที่เป็นจำนวนนับเลยนะครับ ดังนั้นเราจึงได้ว่าเศษ1ส่วน 2k กำลัง2ลบ k เนี่ย จึงมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน k กำลัง2นะครับสำหรับทุกๆ k ที่เป็นจำนวนนับนะครับ มาอีกแล้วตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้คือลำดับที่ทำให้เกิดอนุกรม p นะครับโดยที่ p มีค่าเท่ากับ2เห็นไหมซึ่งตัวนี้มันเป็นอนุกรมลู่เข้านะครับ ดังนั้นเราก็เขียนอ้างนิดนึงนะครับว่าเนื่องจาก ไอ้ลำดับเนี้ยพอเอามาทำให้เป็นอนุกรมจะได้อนุกรมเศษ1ส่วน k กำลัง2 k เท่ากับ1ถึง infinity ตัวนี้ลู่เข้านะครับตัวนี้ลู่เข้า ดังนั้น นะครับ ดังนั้นจึงได้ว่าไอ้ตัวที่น้อยกว่า ก็คืออนุกรมเศษ1ส่วน 2k กำลัง2ลบ k k เท่ากับ1ถึง infinity ตัวนี้จึงเป็นอนุกรมลู่เข้าเช่นกันนะครับ